ท่ามกลางความวุ่นวายของมาตรการภาษีทรัมป์ มีผู้ผลิตในสหรัฐบางกลุ่ม โดยเฉพาะโรงงานขนาดเล็กและขนาดกลางกำลังได้รับอานิสงส์จากนโยบายนี้อยู่ พวกเขากำลังเห็นยอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด เรื่องราวมันเป็นยังไง เราไปดูกันครับ หลักการง่ายๆครับ พอสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้า โดยเฉพาะจากจีนทำให้สินค้าเหล่านั้นมีราคาสูงมาก บริษัทในอเมริกาหลายแห่งก็เลยเริ่มมองหาทางเลือกอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีแพงๆ และทางเลือกนั้นก็คือ หันกลับมาสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานในประเทศตัวเอง เรื่องนี้ทำให้สินค้า Made in USA กลับมาแข่งขันด้านราคาได้ดีขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับ ลองฟังตัวอย่างจากคุณแจ็ค ชรอน ประธานบริษัท Jergens ที่ผลิตเครื่องมืออุตสาหกรรม อย่างไขควง clamp หรือรอก เขาบอกว่าตอนนี้ที่โรงงานของเขางานล้นมือสุดๆ ต้องเดินเครื่องผลิตตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ส่วนหนึ่งก็เพราะลูกค้าหนีภาษีนำเข้า อีกส่วนก็เพราะความต้องการที่เพิ่มขึ้นด้วย หรืออย่างคุณดอนนี่ ชาปลิน จากบริษัท Grand River Rubber and Plastics ที่ผลิตเกี่ยวกับยาง ก็เล่าว่ามีลูกค้าเก่า 2 ราย ที่เคยหนีไปใช้ซัพพลายเออร์จีนเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้กลับมาขอซื้อปะเก็นยางจากเขาอีกครั้ง แถมยังมีผู้ผลิตไส้กรองน้ำมันเครื่องอีก 3 รายติดต่อเข้ามา เพราะอยากย้ายฐานการผลิตจากจีน คุณแชปลินบอกว่าถ้าได้ออเดอร์ใหม่ทั้งหมดนี้ จะคิดเป็นมูลค่าราวๆ 5 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือประมาณ 10%ของรายได้บริษัทเลยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้บริษัทต้องจ้างคนเพิ่ม ขยายไลน์ผลิต แต่เขาก็รอบคอบนะครับ เขาขอทำสัญญาระยะยาวกับลูกค้าไปเลย เผื่อว่าในอนาคตนโยบายภาษีมีการเปลี่ยนแปลง เขาก็ยังพอจะมีหลักประกัน กลุ่มที่ได้ประโยชน์ชัดเจนอีกกลุ่มคือ ผู้ผลิตอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือ PPE อย่างเช่นหน้ากากอนามัย ถุงมือยาง ที่เคยบูมในช่วงโควิด -19 เพราะของจากเอเชียขาดแคลน แต่พอสถานการณ์คลี่คลาย โรงพยาบาลต่างๆ ก็กลับไปซื้อของถูกจากจีนทำให้ผู้ผลิตในสหรัฐซบเซาไป แต่พอมีภาษีใหม่สำหรับถุงมือยางจากจีนทำให้ราคาเพิ่มขึ้นเท่าตัว บริษัท SafeSource Direct บอกว่าตอนนี้ลูกค้าที่เคยพึ่งพาของจีนกำลังวิ่งหาแหล่งอื่นกันให้วุ่นทำให้ SafeSource ต้องกลับมาเดินเครื่องไลน์ผลิตเพิ่ม จากที่เคยเงียบเหงาไป แต่ว่ามันก็ไม่ใช่มีแต่ด้านบวกนะครับ อย่างแรกเลยคือความไม่แน่นอน ผู้ผลิตหลายราย รวมถึงคุณชรอนเองก็ยังลังเลที่จะจ้างพนักงานเพิ่มมากๆ หรือลงทุนขยายโรงงาน เพราะไม่รู้ว่านโยบายบริษัทพวกนี้จะอยู่ถาวรแค่ไหน ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา การลงทุนไปก็อาจจะสูญเปล่า อย่างที่ 2 คือต้นทุนสูงขึ้นครับ แม้จะขายดีขึ้น แต่ผู้ผลิตเหล่านี้หลายรายก็ต้องนำเข้าวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนจากต่างประเทศเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็โดนภาษีไปด้วย อย่าง Grand River Rubber ก็ต้องนำเข้าอุปกรณ์โรงงาน เช่น แว่นตา safety หรือที่อุดหูจากจีน ที่โดนภาษี 45% หรือนำเข้ายางบางส่วนจากประเทศอื่นที่โดนภาษี 10% ส่วน SafeSource ที่ผลิตถุงมือยาง ก็ต้องนำเข้าเคมียางไนไตรล์จากบราซิลและอิตาลี ซึ่งก็โดนภาษี 10% เหมือนกัน สุดท้าย พวกเขาก็อาจจะต้องผลักภาระต้นทุนที่สูงขึ้นนี้ให้กับลูกค้าด้วยการขึ้นราคาสินค้านั่นเองครับ และสำหรับบริษัทที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบจากจีนเป็นหลัก มุมมองก็จะต่างออกไปเลยครับ อย่างบริษัท Hasco International ที่ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์และเครื่องจักรการเกษตร แม้จะพยายามลดการพึ่งพาจีนลงแล้ว แต่ก็ยังต้องนำเข้าชิ้นส่วนสำคัญถึง 20% คุณออสติน รามิเรส CEO บอกว่าเราหยุดนำเข้าไม่ได้ มันเป็นชิ้นส่วนสำคัญในสินค้าของลูกค้า เราก็ต้องจ่ายภาษีต่อไป และทางออกก็คือการขึ้นราคาสินค้า แม้แต่บริษัทใหญ่อย่าง Whirlpool ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็มองว่าภาษีช่วยให้สนามแข่งขันเท่าเทียมขึ้น เพราะคู่แข่งจากเอเชียได้เปรียบเรื่องต้นทุนมานาน แต่ในขณะเดียวกัน Whirlpool เองเขาก็คาดว่าต้นทุนจะสูงขึ้นประมาณ 400 ล้านดอลลาร์ในปีนี้ เพราะภาษีชิ้นส่วนนำเข้าเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องไปหาวิธีลดค่าใช้จ่ายอื่น หรือขึ้นราคามาชดเชย มาตรการภาษีของทรัมป์ก็เหมือนดาบสองคมครับ ในขณะที่มันสร้างความปั่นป่วนและอาจเพิ่มต้นทุนให้กับหลาย ๆ ส่วน แต่มันก็กำลังเป็นแสงสว่างให้กับผู้ผลิตขนาดเล็กและขนาดกลางบางรายในสหรัฐ ให้กลับมามีที่ยืนและแข่งขันด้านราคาได้อีกครั้ง หลังจากที่เสียเปรียบสินค้านำเข้าราคาถูกมานาน แต่ผลกระทบในระยะยาวจะเป็นอย่างไร นโยบายนี้จะยั่งยืนแค่ไหน ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ